มันมันเหลืออีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวเองที่จะแบบ มันจะปิดคันเร่งได้แล้วอ่ะโดยที่รถมันไม่ตกอ่ะแต่ยังไม่กล้ายังกลัวอยู่อ่ะ กลัวกดเบรกไม่ทัน เพราะว่ามันเป็นองศาที่แบบไม่คุ้นเคยอ่ะกลัวเหวอแล้วกดเบรกไม่ทัน แต่มันก็เหวอน้อยลงเยอะแล้วล่ะเวลาเจอองศาใหม่ๆอ่ะ แต่ปัญหาคือยังคุมซ้ายขวาไม่ได้นี่แหละมันเลยต้องรีบเอาลงก่อน ถ้าฝืนต่อไปเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหงาย ถ้ามันเอียงแล้วฝืนไปต่อ เนี่ย เหมือนพอมันไปโฟกัสที่เบรกอะ แล้วน้ำหนักมันลงขาข้างขวารถมันก็เลยเอียงขวาตลอดเลย โอ้โห เอ้ยเมื่อกี้องศาได้แล้ว เบาจังหวะรถเบาเลยอะ แต่ว่า <laughs> กลัวก็เลยกดเบรกแล้วไม่เร่งต่อ อ่า <laughs> เริ่มได้แล้วเว้ย ต้องแก้เรื่องเอียงขวาให้หายอ่ะถึงจะกล้าไปต่อ